พุทธวจนะ พระสูตรที่ตั้งของวิญญาณนัยยะที่หนึ่ง อานนท์วิญญาณฐิติที่ตั้งของวิญญาณเจ็ดเหล่านี้ และอายตนะสองมีอยู่ วิญญาณฐิติเจ็ดเหล่าไหนเล่า วิญญาณฐิติเจ็ดคือ อานนท์สัตว์ทั้งหลาย สัตตา มีกายต่างกัน มีสัญญาต่างกัน มีอยู่ได้แก่ มนุษย์ทั้งหลาย เทวดาบางพวก และวินิบาตบางพวก นี้คือวิญญาณฐิติที่หนึ่ง อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน มีอยู่ ได้แก่ พวกเทพผู้นับเนื่องด้วยหมู่พรหมที่บังเกิดด้วยปฐมภูมิ นี่คือวิญญาณฐิติสอง ที่ตั้งวิญญาณฐิตินัยยะที่หนึ่ง